สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ ปืน Glock เป็นเทคนิคการบวก1กระสุนแบบไม่ขึ้นลำนะครับ ปืนที่จะเอามาสาธิตวันนี้เป็น Glock 26 ผมเคลียร์ปืนก่อนนะครับ โอเค ปืนปลอดภัยนะครับ ปกติ Glock 26 แมกกาซีนจะเป็น 10 นัด ซึ่งใส่ตูดบวก2เข้าไป ก็เป็น 12 นัด ทีนี้ถ้าจะ พกเป็น 12 บวก 1 โดยปกติก็คือใส่ให้เต็ม 12 นัด ใส่เข้าไปแล้วก็ หยอดลงไปในนี้ ค้างสไลด์แล้วหยอดลงไป อีก 1 นัดเป็น 12 บวก 1 แบบขึ้นลำนะครับ บางคนบอกไม่สบายใจ อยากจะพก 12 บวก 1 แบบ ไม่ขึ้นลำทำได้ไหม ทำได้นะครับ มันมีเทคนิคนิดหน่อยเท่านั้นเอง เริ่มแรก ถอด สไลด์ออกก่อนนะครับ ถอดตามปกติ ถอดสปริง recoil ออก แต่ยังไม่ต้องดึงลำกล้องออกมานะครับ โอเค แค่เลื่อนลำกล้องมันหลบไป แล้วก็ความปลอดภัยก่อนนะครับ เข็มแทงชนวน ดึงถอยหลังให้สมอมันล็อกไว้นะครับ อันนี้เป็นกระสุนดัมมี่ ผม สมมุติว่าเป็นลูกจริงแล้วกัน ที่ผมจะบวก1เข้าไป เราหยอดลงไปในรังเพลิงนะครับ หยอดลงไปแล้ว เอาจานท้ายมันเนี่ย เกี่ยวตรงช่อง ขอลัง เห็นไหมโอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนปิด แล้วก็กดลงไป ถึงตรงนี้ต้องระวังแล้วนะครับ ถึงตรงนี้ยิงได้แล้วนะครับ หัน แนวลำกล้องออกไปทางทิศที่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าถ้าผมกด สมอค้างไว้แล้วผมง้างเข็มแทงแล้วปล่อย ลั่นนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าลืม หันปากกระบอกออกไปที่ทิศที่ปลอดภัยเสมอนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกับแล้วผมอยากจะเสริมนิดนึงก็คือ ดึงไกออกมา ให้ลิ้นมันค้ำเฟรมไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่า บางคนบอกเขย่าแล้วมันก็แก๊กก็แก๊กเข็มแทงมันไปเคาะกับจานท้ายก็แก๊กก็แก๊กมัน อันตรายไหมมันไม่สบายใจหรือเปล่าโอเคแบบนี้ปลอดภัยกว่าละกันเนาะ ทีนี้ สมมุติผมใส่ไปเต็ม12นัด ใส่เข้าไปในปืน ผมก็จะได้ 12 บวก 1 แบบ ไม่ขึ้นลำนะครับ ยังไม่จบเท่านี้ มีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้า จะยิง กระชากสไลด์ปุ๊บ มันก็ไปเตะไอ้ลูกที่เราหยอดไปเมื่อกี้ออกมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะยิงนะครับขึ้นลำ ดึงนิดเดียวพอนะครับดึงแค่นี้พอ นะฮะ ไม่ต้องดึงจนมันเตะออกมานะครับแค่ดึงแค่นี้พอเท่านี้ก็ยิงได้แล้วนะครับ ดึง ครึ่งเดียวพอแล้วแต่ว่าตั้งระยะไกลมาขนาดไหนถ้าเกิด อย่างปืนผมแค่นี้มันก็ขึ้นละ โอเคเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ